ใกล้เสร็จแล้วครับผมเหลืออีกไม่เยอะนะครับ สวัสดีครับผมบุญเกิดใจดีรายงานตัวครับมาดู อัปเดตสถานการณ์นะครับผม ตอนนี้จ่อเขาจ่อเขาแล้วพี่น้องตุ้มเขาจุ่มเขาแล้ว คาดว่าอีกบ่เกินหนึ่งอาทิตย์ก็น่าจะเสร็จนะครับ บริเวณที่ขุด สำหรับบริเวณที่หน่วยงานของผมรับผิดชอบนะครับผม คุณละครับแมคโครตัวสีเหลืองๆสองคันคุณครับสีเขียวกับสีเหลืองหน่อยกำลังเติมน้ำมันอยู่นี่ก็ ทีมงานของจอจับดัมซิ่งนะครับผม สายรถดัมรถแมคโครเข้าไปชมได้นะครับช่องจอจับดัมชื่อดัมซิ่ง ก็อัปเดตคลิปอัปเดตสถานการณ์การทำงานให้เพื่อนๆได้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับช่องของผมก็บุญเกิดใจดี official เช็ดไปทั่วทีมแล้วครับผมมีอะไรกระทายอันนั้น แต่ว่าตอนนี้เฮ็ดงานอยู่กับรถแมคโครกระทายแมคโครพี่น้องได้เบิ่งครับผม จักหน่อยงานเมื่อนี้จักสิไปทายหยังแล้วบัดนี้หาทายน้ำ <laughs> ฝนตกน้ำขึ้นมานี่มาหาทายน้ำหาปูหาปลา ครับผมทำลงไปทั่วนะครับผมลงไปเรื่อยๆมีอะไรถ่ายก็ถ่ายไปทั่วนะครับ แล้วก็อีกทีมงานหนึ่งยังอยู่มุมนู้นครับผม ก็เหลืออีกไม่เยอะนะครับ เห็นบ่เนาะกล้องจับไปซูมภาพไป พูดแล้วครับก็เหลือกันคนละนิดละหน่อยนะครับผม ดูกันไปยาวๆนะครับ การทำงานรถดำรถแมคโคร ตอนนี้พามาเบิ่งตอนแต่มองตักครับผม พามาดูที่ขุดนะครับ เมื่อ คลิปที่แล้วก็พาไปดูที่ลงนะครับผมตอนนี้พามาดูที่ขุดนะครับ น้ำกับเขามา หลายเติบนะครับผมก็ตอนนี้ก็ตั้งเครื่องสูบออกเรื่อยๆ ถึงจะสูบไม่แห้งแต่มันก็ไม่เยอะก็น่าจะทำงานได้สะดวกนะครับผม ได้ยินเสียงเครื่องสูบน้ำบุ๊บบุ๊บอยู่แต่บังกองดินครับผมเลยหันกล้องไปบ่เห็นกองดินครับ บรรยากาศตอนค่ำๆนะครับผม ใกล้จะเลิกงาน เลยมาถ่ายวิดีโออัปเดตสถานการณ์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ตอนนี้ก็เข้าคิวตักกันไปแถว ทีมงานจอจับก็ เติมพลังให้กับรถก่อนนะครับ ใส่น้ำมันกันก่อน รถต้องมีน้ำมัน ไม่มีน้ำมันก็ทำงานไม่ได้นะครับเหมือนกันกับคนครับผมคันบ่ได้กินข้าวไปบ่รอดที่กันละคอย <laughs> อ่าเนี่ย เป็นรถดำหนึ่งในทีมงานจอจับดัมซิ่งนะครับผม มาผู้ใดอยากเห็นรถคันงามๆแล่นดินแบบงามๆเท่ๆ เข้าไปดูได้นะครับผมที่ช่องจอจับดัมซิ่งนะครับ อ่าหลบก่อนครับหลบก่อนแมคโครกำลังเพิ่มพลังอยู่ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับบุญเกิดใจดีด้วยนะครับ หานั่งถ่ายคลิปหมูครับผมช่วงแรงๆค่ำๆก่อนเลิกงานครับ ตอนนี้ก็แคทสามหนึ่งสองดีกับโคเบโก้ร้อยสี่สิบ เติมน้ำมันกันอยู่นะครับสำหรับโคมัสุสามร้อยห้าสิบแล้วก็ สองร้อยสิบยังตักดินกันอยู่นะครับผม มาแล้วรถแรงวิ่งเข้ามาข้างหลังผมแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วรถแรงเราออกมาแล้วออกมาจากที่เทดินแล้วนะครับผม แล้วก็จะเข้าไปรับดินมาใหม่อีกรอบนึงนะครับ นี่แหละครับก็อยู่กันจังซี่แหละพี่น้องยังมือ เลียนไปเลียนลบไปเลียนลบมาคอยก็เกียดไปเกียดมาอยู่ ประดันทางกับบดีจ้าเทีย <laughs> เกียดทางอยู่เมื่อมือทางกับบดีขึ้นจักเทีย ครับตอนนี้มองตักเหลือหน่อยลงครับผมรถแมคโครได้จอดทากว่ารถดำจะถอยเข้ามาเนาะ พูนกำลังถอยเข้าไปแล้วครับ รถดำก็กำลังถอยทยอยกันถอยเข้ามา ที่เขื่อนลำปาวนะครับผมอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมโครงการแก้มลิง โครงการในพระราชดำรินะครับ ขุดลอกแก้มลิงเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ในยามหน้าแล้งนะครับ ในยามปีไหนมันแห้งมันแล้งก็จะได้มีน้ำไว้ใช้ ในเขตตำบล บึ้งนาเรียงอำเภอห้วยเม็กนะครับผม นั่งเบิ่งรถแมคโครเลยน้ำกันสักก่อนครับผมเพลินๆไปด้วยกันก่อนนะครับ ม่วนๆยาวๆยาวไปเรื่อยๆครับ แล้วผมก็จะถ่ายอัปเดตสถานการณ์ให้ดูให้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับผม ดูการทำงานของรถแมคโครนะครับ ดูโครงการว่าจะแล้วเสร็จกันตอนไหนนะครับ ก็เป็นความ น่าจะเรียกว่าความภูมิใจนะของคนอีสานบ้านเราครับผมที่มีโครงการดีๆออกมา ให้เราได้มีอยู่มีกินมีใช้กันนะครับ น้ำท่าก็จะได้อุดมสมบูรณ์ เหมือนอย่างที่พระราชดำริว่าไว้นะครับผม แผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง เศรษฐกิจพอเพียงนี่ก็ยังใช้ได้นะครับ แต่คนก็ไม่ค่อยจะเพียงพอนะครับผม <laughs> โดยเฉพาะคนพูด ความอยากมันหลายครับผม ความอยากมันเยอะ เอาว่ากันไป จากว่ามาถ่ายคลิปหรือว่ามาจมให้พี่น้องฟังครับผม เอาละครับผมคลิปนี้ความยาวก็พอประมาณแล้วนะครับ บุญเกิดใจดีก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ